ในคลิปนี้นะครับผมจะไปทำงานดำแล้วหลอกตำรวจที่ไล่ตามไปกระโดดสะพานเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตำรวจจะหลงกลหรือเปล่าสำหรับใครที่อยากเข้ามาเล่นด้วยกันนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ประเทศ Backwood City แค่กรอกข้อมูลก็เข้าได้เลยเข้ามาใหม่มีของ support ให้เพียบจะมาเป็นประชาชนหรือว่าหน่วยงานตำรวจมาไล่จับผมก็มาได้เลยลิงก์ Discord อยู่ใต้คลิปนี้
เฮ้ยเฮ้ยหนุ่มเฮ้ย
ไอ้นี่เหลี่ยมไอ้นี่เหลี่ยมอย่าอย่านะมึงอ่ะแน่
เฮ้ยเหลี่ยมนะเฮ้ย
อะไรเนี่ย
อ่ะแน่โอ้ย กูไม่ถึงโอ้ย
เออเออเว้า
กูไม่น่าถึงแล้วไอ้เหี้ยดูทรงละ
มึงตามกูมาเพื่อนมึงตามกูมาเราไปเก็บกระท่อมกันดีกว่า
ไหนอะ โอ้ดิ ไหนอะ
ข้างบนข้างบนข้างบน
โอ้โอ้
มึงอย่าถีบกูดิ
มึงพากูไปไหนเนี่ยเอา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 ไอ้พวกเกี้ยดิบ้านอะไรอ่ะ
เราจะเป็นผู้บุกเบิกในการมาเก็บไว้เพื่อน
หมู่บ้านคนเถื่อนเพื่อน
ใช่เหรอ
นี่ฮะมึงเห็นป้า
ใช่เหรอ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ต้นกระท่อมเนี่ยต้นกระท่อมไง
ต้นเฮียอะไรวะ
เฮ้ยไม่มีใครรู้เลยเหรอ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่มีใครรู้
เยี่ยมมากเพื่อนเราสุดยอดเดี๋ยวคลิปนี้ไป
กูใช้เวลาทั้งหมดสามล้านปีแสงในการค้นหาจุดนี้นะเว้ย
หานานไป
อ่านานไปเหรอ
หาหน้าไปมากแล้วล่ะ
หานานเกิน
ต่อไปจุดต่อไปตามกูมายาฮู
ยาฮู
ตีลังกาโชว์ไปหนึ่ง step เพื่อน
โอ้กูจะตาย
อุ้ย
ไอ้ยู
<laughs> ไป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 ที่กูมามึงเห็นปะ
เดี๋ยวกู กูดูก่อน
ไอไอร้านผับอ่ะร้านไม่เยอะไปถึงแล้ววันเนี้ย
อ่ะ
กูขอโทษเพื่อนกูขอโทษ
มึงเป็นเฮียอะไรเนี่ยสัตว์
ข้างในอยู่ข้างใน
อะไรเนี่ย
ใช่ใช่มันจะอยู่ข้างในเพื่อนจุดนี้ไม่มีใครรู้นะกูบอกไว้ก่อน
เอาดี
ใช่เหรอคลิป
กูถึงบอกไงว่ากูใช้เวลานานในการค้นหา
คลิปนี้ไปคนอยู่คนอยู่
อ๋อนี่
นี่หม้อต้มปะ
ในประเทศนี้ก็รู้หมดละ
ไงหม้อต้มไอ้เหี้ย
เนี่ยหม้อต้มเนี่ยถังแก๊สเนี่ยมึงเห็นเปล่าเนี่ย
เออ
กูต้มแล้วไอ้สัส
เจอกันต้ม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 
กูว่าคลิปนี้ออกไปน่าจะมีแบบคนดูหมดหมดละ ไอ้เหี้ยอย่าจุดเถอะ เอาเต็มไอ้เหี้ย
อุ้ย
โอ๊ย
อุ้ย
ไอ้เหี้ยอะไรอ่ะ
มึงทำอะไรอ่ะ กูว่าต้มเกิน
ผมเกินทำหนา
<laughs>
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์คือแบบ
กูตกใจไอ้เหี้ย
เมาส์กูจะบินไอ้เหี้ยกูตกใจจริงไอ้เหี้ย
คุยแผนตรงนี้เลยไม่เอาหน้างาน
เฮ้ยเหี้ยตำรวจมาไอ้เอ็ม
เฮ้ยโอ้โหตำรวจมาไหมอ่ะ
ใช่เหรอ
เนี่ยน่ะมึงเห็นปะเนี่ย
เออ
ไอ้เหี้ยดีนะเราออกมาก่อนไอ้สัตว์
มันเลี้ยวมันเลี้ยวซ้ายป่ะเอ้ยมันเลี้ยวซ้ายกูว่ามันไปที่เราต้มแน่เลยไอ้เหี้ยแล้วหมวกกันน็อก
ไอ้เหี้ยดีนะเราออกมาก่อน
หน้ากากซ้อนสามอีกไอ้เหี้ย
กูเหี้ย
มึงรีบขับไปเหอะมึงออกจากเส้นทางนี้ก่อนเถอะกูบอกเลย
มึงไปตรงสะพานพระรามแปดก่อนเดี๋ยวเราไปวางแผนกันตรงนั้นเพื่อน
ไหนข้างหน้าไหนอะ
นับจากเสามาสลิงที่สองเพื่อน
อันนี้ไง
ลีที่สอง
นี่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 ซ้าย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 เอออันนี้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 
อันนี้อันนี้นี่นี่นี่ไม่ใช่เหรอ
แต่มึงจะทำไงอ่ะ
เดี๋ยวเราจะโดดลงไปยังไงเราจะหลอกตำรวจมาโดด
โอ้เหี้ยโดดไปมันก็ตายดิ
ไม่ตรงซ้ายมันจะเป็นน้ำมึงลองชะเง้อดูมึงดูเนี่ย
บัว
ชะเง้อชะเง้อนี่คืออะไรอ่ะชะโงกหรือเปล่า
ตรงซ้ายเนี่ยเป็นน้ำแต่ตรง ชะโงกชะเง้อมองอ่ะไอ้เหี้ย
อ๋อนี่ไงเป็นน้ำตรงนี้
ฝั่งซ้ายใช่ไหม
อ๋อฝั่งนู้น
ใช่ฝั่งซ้ายคือน้ำฝั่งขวา
นี่นี่
เออเออ
คือแบบตรงพื้นดินอ่ะไอ
ฝั่งขวาโดดตายด้วยไอ้เหี้ย
ใช่ใช่ขวาโดดตายซ้ายโดดรอด
<laughs> นี่ไง
ข้างหน้าเราต้องหาเอง
เจเจเลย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 
เอาเหี้ย
ไหนวะ
ทำไมกูไม่ค่อยเห็นเลยวะ
เออ
เลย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 อ๋อ
นี่อ๋ออ๋ออ๋อ
เวง
เออกูว่า
เอ็มขาย
มึงมาขายกับกูได้ปะ
มันขายได้กี่คนอ่ะ
ไม่รู้ว่ะ
ขายคนเดียวพอ
ไปคนเดียว
เดียว
ก็ได้คนเดียว
ทำไมนานจัง
นี่
เจมึงเอาเปล่าไปท่อมอ่ะ เฮ้ย
มาแล้วตำรวจมาไอ้เหี้ย
ตำรวจมาแล้วเพื่อน
กูได้ยินเสียงอันตรายเพื่อน
เฮ้ย ทางทางไปทางไหนวะเพื่อน
ทางตรงเพื่อนไอ้เหี้ยมึงจำได้ไหมเนี่ย
ตรงไปเลยปะ
โอ้โหตำรวจวาร์ปด้วยไอ้เหี้ย
ตรงออกขวาออกซ้าย
นี่นี่กู mark ให้
โอเคโอเค
โอเคไหมมึง
ตำรวจมากี่คนนะ
ตำรวจวาร์ปด้วยเพื่อนไปเพื่อน
ตำรวจโอ้โหเฮียรถเราจะไหวกันตำรวจมึงดูดิเฮีย
เอ้ยไหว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 
เออจริงไอ้เหี้ยอุ้ยอุ้ย
กูปิดมุมกูปิดมุมแล้วกูเลยกูเลยกูเลย
ไหวชิวไหวชิวแล้วตำรวจไม่แรงเพื่อน
มึงเลยไปแล้วเพื่อน
เฮ้ยไม่เป็นไร
เฮ้ยไปทางนี้ได้อยู่นะ
เอ้ยได้อยู่ได้อยู่ขวาขวาตกขวาไฟเลี้ยวขวาไปน้อง
ตกขวากูตกซ้าย
ไปเลี้ยวซ้าย
เฮีย
เฮ้ยเฮ้ยนั่นบอกขวาดิไม่ซ้ายแล้ว
กูปิดมุมกูปิดมุมเฮียตำรวจวาร์ปจัดตำรวจวาร์ปจัด
สวยสวย สวยปิดมุมสวยเพื่อนเย็ด
เอา
ยิ่งกว่าออมโทเมติกเลโต้อีกอ่ะ
ไอ้เหี้ยเว้ย
โอ้สองคัน
อุ้ยมา
โอ้ยเหี้ย
สองคัน
สองคันเลยจี
สองคันสองคัน เหี้ยมาจากไหนเนี่ย
กำลังเสริมมาเฮีย
ไหวอยู่ไหวชิวไหวชิวเชื่อ
เฮ้ยกูว่า
เออเออเออ
ในไม้จี
ไหวอยู่
รถเราแรงอยู่รถเราแรงรถเราแรง
มึงเชื่อในไม้จีเพื่อน
แต่เลี้ยวโคตรกำเลยเพื่อน
เออแต่รถเราแรงเพื่อน
รถเราแรงรถ
ออกตัวมัน
รถเราแรง
เราแรงกว่าเพื่อน
ออกตัวมันได้เปรียบกว่าเราอะ
รถเราแรงกว่าแต่รถเราเลี้ยวกลับแค่นั้นแหละ
เออ เออไปเพื่อนไป
ทางตรงเพื่อน
วู้
มันมาแล้วเพื่อนเบี่ยงขวามาแล้ว
อย่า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 ฉีกขวาเยอะเพื่อนชิดชิดขวาหน่อย
มันอยู่ซ้ายขวาแล้วไอ้
สวย
เออ
เหี้ย
เอ้ย
โอ้
ว่ายางแตก
ชิบหายละ ไม่แตก
อีกคันโคตรแรงอีกคันโคตรแรง
หลบไว้ ปับเขาให้
หลบอยู่เหี้ยหลบอยู่
สวย ตรงไป
เอาแล้วเอาแล้ว
หลบ
กู
หลบ
คนดุน
หลบอยู่
เย็ด
เหี้ย
ปัด
เนี่ย
ปัดซ้ายปัดขวา
โอ้ยเหี้ยเหี้ยละถึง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 
อุ้ย เออไป
ถึง
ถึง
เออถึงถึงถึงไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ถึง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  เอาดิเอาดิ
เหี้ยละ
โอ้โหกูว่าแล้ว
สองยาง
โอ้ไปแล้ว
โอ้โหสามยางเฮีย
สามยางเหี้ยยางหลังเนี่ยยางหลังด้วยเหี้ย
ไอจีไอจี
มึงปิดปิดมุมปิดมุมปิดมุมขวาไว้
ไอจีปิดปิดปิด
ปิดมุมไม่ได้เพราะว่ามันเป็นยางหลังขวา ยังไงมันยิงโดนอยู่ดีว่ะ
เออว่ะ
ชิบหาย ปิดได้ปิดได้ปิดชิดขวาไปเลยเพื่อนชิดขวาไปเลย
เทคสอง เทคสอง เทคสอง
เออชิดขวาไปเลย
<laughs> ขอเทคสองไอ้เหี้ยเลี้ยวไม่ได้หรอ
โอ้
กูเลี้ยวไม่ได้
โอ้
โอ้ยเหี้ย
โอ้ โอ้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 
ชิบหายละ ไปไปต่อไปต่อ
อย่าได้อยู่ได้อยู่
ห้ามพอเฮ้ยปิดขวาเพื่อนชิดขวา
ปิดอยู่ปิดอยู่
ชิดขวา
กูปิดอยู่
ไงอะมันปิดไงอะ
จี ตัวกูเก่งอะเอายาวเพื่อนเอายัง
เฮ้ยจะถึงแล้วจะถึงแล้วเดี๋ยวมันเลี้ยวไม่ได้กูเลี้ยวไม่ได้หรอ
เตรียมพร้อมเตรียมพร้อม
ไปเพื่อน
เฮ้ยมันหยุด
เฮ้ยมึงมึงจอดแล้วมึงวิ่งข้ามเลยเพื่อนกว่ามันจะลงมายิงเราอีกนานเพื่อน
สวย เอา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 
เสาสองเสาสองเพื่อนลงลง
เอาสองไหน
สองเพื่อนเอาสอง
ลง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 
นี่เหรอ
ไปไปไปเออ
ไปไปไป
นี่เหรอ
โดด
นี่เหรอ
ไปละเออ
โดด
ไอ้เพื่อน
มันโดดไอ้เหี้ยมัน
เฮ้ยมันโดด
เจ้ามันโดน
โดดตามมันโดด
อีกฝั่งหนึ่งไอ้
ตามมันโดน
ตาม
จีมันโดดอีกฝั่งหนึ่ง
ตาม
ใช่เหรอ
มันมีสิทธิ์รอดนะเพื่อนมันมีสิทธิ์รอด
อุ้ยเหี้ยใครกระโดดลงมาทับกูตายเลยไอ้เหี้ย
อุ้ยกูตาย
ชิบหายละ
เฮียตำรวจกระโดดตามตายเลย
ไอ้นี่
กูไปแล้วเพื่อน
ใครกระโดดทับกูตายวะ
ไอ้เหี้ยเอ็มไป
คดีใหญ่เหี้ยกระโดดลงพระรามแปดไอ้เหี้ยคือแบบ
เอาวะ คดี โอ้ยเฮียแม่ง
ดูดิเหี้ยใครตายเนี่ยเต็มเลยเนี่ยไอ้เหี้ย
โอ้โห
กูเองกูอยู่ตรงนี้เพื่อน
อ่าคุณคุณคุณผู้ชายแสดงยืนยืนช้าช้าแป๊บนึง
ยืนเฉย
อะไรอ่ะ
มันจะใส่บินมึงก็ไม่ได้ก็ใส่
เราดูอีกคนนึงมีอะไรบ้าง
รอบรอบเมื่อกี้เราโดดข้างหลังใช่ป่ะ
ใช่
เออ
เดี๋ยวรอบนี้เอาใหม่เพื่อนรอบนี้เราจะแก้เพจมันมันโดดตามเราใช่ป่ะ
เออนี่ไงหลังคาเหลืองเนี่ยหลังคาเหลือง
ใช่เราโดดตรงนี้เลยเพื่อน
รอบนี้เรามีพาราชูทเพื่อน
เอาดิเอาดิมึงลองดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอบนี้โดดตรงที่มันเป็นมันเป็นเป็นแบบพื้นเลยเพื่อน เนี่ยกูว่าแถวๆเนี้ยมึงว่าไง
เออ
ได้อยู่ได้อยู่
เออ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 
เอาเอามึงจำไว้นะเดี๋ยวเราจะมาฝั่งนี้ เส้นที่สองเหมือนกันสลิงเส้นที่สองถ้านับจากเสา
โอเค โอเค ฝั่งไหนก็ได้โดดฝั่งไหนก็ได้อะ
ได้
มือมือมึงจอดไว้ดียังเดี๋ยวเราจะโดดมาใครถึงคันไหนก่อนก็เอาคันนั้นนะ
เออ
โอเค
โอ้โหเฮียมินิเกมยากเอามึงจบดิ
ไม่ใช่เกมอะไรอ่ะ
กด กดเป็ดบางกูแม่งพลาดมันไวอ่ะ
ใช่หรอ
ไอจีจัดการ
เออ
อ๋อไอ้เหี้ยง่ายๆยากตรงไหนวะ
ของกูมันไปไวแล้วไงเพื่อน
เอาไอ้เหี้ยพลาดเอา
อ้าว ไอสัตว์ โอ้
รอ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 
<laughs> กูไปพลาดสุดท้ายไปนึงโอ้ยเหี้ยโคตรไวเลยยิ่งกดยิ่งไวเหี้ย
สามคนนี่ดูดิใครได้คุณ
ไอ้เหี้ย กองเดียวอ่ะไอ้เหี้ย โอ้ยเหี้ยโคตรไวไอ้สัส
นี่
เฮ้ยเย็ด
เย้
กูได้แล้วไอ้สัตว์
เย็ดเย็ดเอ็มได้ปะ
จอกไอ้น้องเกี่ยวกูนี่
มันช้าหรือเปล่าของมึงไงไอ้เหี้ย
เออจริงได้ของได้อัญชาละไอ้เหี้ย
เกี่ยวกูนี่ไอ้เหี้ยมันเริ่มไวแบบไวขึ้นเรื่อยๆไอ้สัตว์
ใช่ยิ่งกดยิ่งแบบถ้าเราพลาดบ่อยอ่ะมันจะไวมาก
มาแล้วว่ะ
มาแล้วมาแล้วเพื่อน
เอาไอ้เหี้ยเอ็มมึงด้วย
เอ้าไอเอ็มมันกด F ใช้บั๊กไอ้เหี้ยต้องรอ
โอ้ยกูตาย
นี่ไงล่ะไอ้เหี้ยมึงไปอุ้มมันมาดิสิก้า
ชุบกูชุบกู
อ่าขอบคุณครับ
ไอ้เหี้ยเอ็มไม่เป็นไรสิก้ามึงโดดให้มาแล้วกัน
เราก็บอกเออ
ไอ้เหี้ยเป็นไงล่ะทำงานดำแล้วก็อันนี้หรอขึ้นรถหรอ
ไอ้เหี้ยเอ้ ยเอ้า เออ
เป็นไงล่ะไอ้เหี้ยพระเจ้าลงโทษ
ใช้บั๊กเหรออืมใช้บั๊กเหรอ
ไอ้เหี้ยดีนะมันไม่จับมันให้เอามาด้วย
เออจริง
ไปเพื่อนไปไป
ขึ้นสะพานขวาใช่ปะ
ไปไปเออขวา
โอ้
ไปสวยสวยเพื่อนตำรวจ
ไหว
อุ้ยเหี้ยมัน
ไปเพื่อน
ชี้จี้
ชี้ตูด
ไหว
จี้จี้
จี้จี้จี้มาก
เอ้ยสวยมันยิงพลาดไปแล้วเพื่อน
สามพันเพื่อน
มันงงแล้วกูว่ามาที่เดิมไอ้เหี้ย
เออเออเออ
ไหวไหวชิวไหวชิว
เฮ้ยเสาสองใช่ปะเฮ้ยเหี้ยมันอยู่คนละฝั่งนี่ว่ะ
เฮ้ยมึงมึงต้องมาอยู่ฝั่งนู้นมึงต้องยูเทิร์นเพื่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ทันอยู่ทันเยอะแยะไอ้เหี้ย
กระโดดข้ามกระโดดข้ามกระโดดข้าม
ยูเทิร์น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 
อันนี้ปะ
เออเออ
เออ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ อุ้ยเหี้ยแล้วกูโดนเหี้ยเนี่ย
ไปเพื่อน อ้าวอ้าว
กระโดดกระโดดกระโดด
อ้าว โดนอ้าว โดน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 
มันโดดตาม มันโดดตาม
มันโดดตามไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมันคนเดียวไอ้เหี้ยมันคนเดียว
สวยสวยจีรีบไป
เร็วเร็วเร็วรีบ
มันมาคนเดียวเพื่อน
รีบไป
รีบไปรีบไปรีบไปมันคนเดียวมันคนเดียว
ไปดิไปดิไปดิ
กูกำลังรีบอยู่เอ็มมึงอย่าชี้
คนอื่นไม่โดดคนอื่นไม่โดดคนอื่นไม่โดดเร็วกูไปละ
เร็ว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 
ล่วงหนึ่งเพื่อนล่วงหนึ่ง
อย่างน้อยก็ได้ล่วงหนึ่งเหรอวะ เหี้ยมาเยอะแต่รอบนี้เหมือนมันรู้ดีว่ะเหี้ย
เออมัน
รู้ดีเฮียรอบเนี้ยไอ้สัตว์
กูว่าแล้วมันต้องรอเราแน่ๆเลย
มันมันแค่คนเดียวเองเพื่อนคนเดียวเองคนเดียวเอง
เดี๋ยวไม่เป็นไรเราหลอกไอ้คนนึง
เออ
ไล่เหี้ยเอ็มเป็นไงล่ะทำงานดำขึ้นรถหรอไอ้เหี้ยสวยมันหน้า
เนี่ยมึงดูดิยังชี้อยู่เลยเนี่ย
ถ่ายรูปส่งให้ตำรวจจับมันดิไอ้เหี้ยเนี่ยคนทำงานดำแล้วขึ้นรถเนี่ยไอ้เหี้ยมันต้อง
อ้าวไอ้เฮียเอาดิ กูกดกูกด
เออ
โดน
กูกดเอฟแปดและคิว
ใช้บั๊กใช่ไหม
เอ ที ด้วยไอ้สัตว์เอาดิ มาดิตีมึงถ่ายดิ
<laughs> โอ้ยเหี้ยโคตรเลี้ยเลย
มึงถ่ายดิ
มันอุ้มไปแล้วมันเก็บศพเพื่อนมันไปแล้ว
โคตรอะไร
มันเก็บศพไปนี่ว่า
ทางไหนวะเพื่อน
ไอ้เหี้ยแล้วกระโดดอย่างไวเลยสัตว์ไม่ดูตาม้าตาเรือเลย
ไอ้เหี้ย กูคิดว่ามันจะโดดเยอะกว่านี้ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยหิวเคสไง
กดกระโดดอย่างไวไอ้หมอนั่นนะ
มันไม่โดดเยอะเพราะว่ารอบแรกมันรู้ไงว่ามันโดดไปอาจมีสิทธิ์ตายอ่ะมันก็เลยแบบ
ใช่ ใช่
จะขับรถอ้อมลงมา